สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ครับ มานั่งอิหยังครับนี่ครับ คือบ่ไปถ่ายคลิปหน้าเวทีครับ
มันเป็นกฎกติกาใหม่ครับ
โอ้
กติกาใหม่นะครับ
ว่า
ว่าถ้าวันไหนมีไลฟ์สดเราจะไม่ถ่ายหน้าเวทีนะครับ เพราะว่าให้เกียรติวงใหญ่ แล้วก็ให้เกียรติพี่น้องที่ซื้อกลุ่มปิดนะครับ
ครับ
ครับ พี่น้องที่เบิ่งอยู่ตอนนี้ ปกติสิเห็นถ่ายหน้าเวที ช่วงนี้ก็ต้องเข้าใจกันตามเนี่ย พุ่นหัวหน้าเพิ่นอยู่
ไหนหัวหน้าไหน
หัวหน้าเพิ่น
โอ้ นี่บอกหัวหน้าเพิ่น ปกติหัวหน้าเพิ่นก็สิออกหน้าเวทีเลยครับ ชั่วโมงนี้ครับ แต่ตอนนี้ครับ นี่ครับ เสี่ยนนท์ครับ ซอบี้ครับ แต่ชั่วโมงนี้เป็นหยังจะบ่ออกหน้าเวทีล่ะครับ หัวหน้าครับ ช่องใหญ่ครับ
ว่าเลยนะครับ
เป็นหยังจะบ่ได้ออกหน้าเวทีชั่วโมงนี้
คือมีกลุ่มปิดเนาะ ยังบ่ไปถ่ายหน้าเวทีนะครับ อ๋อ มื้อใดมีกลุ่มปิดก็คือให้เกียรติผู้เพิ่นซื้อบัตร ครับ ซื้อตั๋ว
ครับ
นะครับ ก็มื้อใดที่บ่มีกลุ่มปิด ครับ ว่ากันครับ
นี่คือกฎใหม่ที่ผู้บริหารเพิ่นตั้งเนาะ
แม่นแม่นแม่นครับ คือก็เพิ่นก็คอมเมนต์อยู่ในไลน์กลุ่มปิดว่า ครับ ประมาณนั้น ก็คือเขาต้องเฮ็ดตามผู้
แฟนคลับ FC ก็สิถ่าได้บัดนี้ ว่า ครับ มื้อใดเสี่ยนนท์สิอัพคลิปให้เบิ่ง เอาสิแจ้งฝากบอกพี่น้องเด้
รอบนี้ก็ 12 มื้อ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 2 อีก 10 วัน
จังสิลงคลิปให้เบิ่งบ่
แม่น หน้าเวทีครับ แต่ว่าคลิปอื่นก็ปกติทั่วไป
ครับ
น้องมาถึงน้องเช็คซาวด์ น้องสตอรี่
ครับ
เรื่องราวต่างๆ
คอนเทนต์ข้างหลังเวทีเนาะ
แม่น หลังเวที หน้าเวที ช่วงเช็คซาวด์หยังก็ปกติ
ครับ
ก็คือที่ขาดหายไปก็คือเป็น
ช่วงคอนเสิร์ต
ช่วงคอนเสิร์ต ช่วงคอนเสิร์ตนี่แหละครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ต่อไปก็สิบ่ได้เห็นนะครับ ช่องต่างๆก็สิมานั่งอยู่นี่ นี่ก็สิบ่ได้เห็นนะครับ ช่วงคอนเสิร์ต ช่วงออกคอนเสิร์ตเนี่ยสิบ่ได้เห็นนะครับ ทั้งช่องบ่าวเอกก็สิบ่ได้เห็นครับ ช่วงคอนเสิร์ตครับ
เป็นหยังครับ
เพราะว่าบ่ได้ลงคลิปเด้ ช่วงคอนเสิร์ตเขาบ่ให้ลงคลิปแม่นบ่ เออ นี่ครับ ช่องพี่แองจี้นะครับ ช่างแต่งหน้าน้องอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ก็สิบ่ได้เห็นเด้บัดนี้
อะไรครับ
บ่ได้เห็นคลิปด้านหน้าเวทีเนาะ อันนี้ก็ช่องแม่ติงครับ อันนี้ก็ช่องน้องยูโรครับ นี่แหละครับ มานั่งสุมกันอยู่นี่แหละครับ บ่ได้ออกหน้าเวทีเลยเด้ บ่ได้ออก วันนี้ก็มานั่งสุมกันอยู่นี่แหละครับ ด้านหลังเวทีนะครับ รวมถึงนี่แหละครับ ช่องหลักช่องใหญ่อีกช่องหนึ่งครับ ช่องบอยงยุทธครับ นี่
พ่ออาจารย์นักดนตรีเคยอยู่นำกันในพัฒนกิจ
พุ่น โอ้
เพราะว่าช่วงหนึ่งที่ผมลาพักจากสาวน้อย ไปอยู่นำอาจารย์อยู่นำ 2 เดือนเลยนะ โอ้ พัฒนกิจยุคสุดท้าย
ครับ
ครับ เขาก็พ้อกัน
ซุมื้อเฮ็ดหยังล่ะพ่อ
บ่ได้เฮ็ดหยังครับ
บ่ได้เฮ็ดหยัง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ บ่คิดฮอดบ่
คิดฮอดอยู่ มันบ่มีไฟแล้ว
เออ บ่มีไฟแล้ว โอ้ จำโน้ตจำคอร์ดได้อยู่บ่ซุมื้อ
จำบ่ได้แล้วครับ
จำบ่ได้แล้ว โอ้ ปกติเวลานี้ครับ ทุกช่องต้องอยู่หน้าเวทีครับ
แม่น
แต่มื้อนี้บ่ได้ไปครับ พ่อชี้แจงฝากถึงยูทูบเบอร์ต่างๆ นำเอาในช่องนี้เอา
คือพี่น้องติ่งมาทางไลฟ์สด
ครับ
บอกว่ายูทูบปล่อยหลาย
ครับ
แล้วในการไลฟ์สดน่ะมันเพิ่นเสียเปรียบว่าซั่น
ครับ
ก็เลยขอความร่วมมือกันอยู่ในกลุ่มเฮานี่แหละว่าอาจสิลงคลิปลงได้
ครับ
แต่ว่าก็พุ้นละช่วงแล้วแล้ว
หมดโปรบัตรเหมา 12 มื้อเนาะ
แม่นครับ
จังสิได้ลงคลิป
แต่ก็พยายามเก็บบรรยากาศ เก็บบรรยากาศด้านหลัง
ครับ
ด้านหลังหรือด้านข้างให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่านั่นล่ะ
ครับ
นะครับ กลิ่นอายของสาวน้อยยังบ่หนี
ครับ
กลิ่นอายของยูทูบก็ยังคือเก่านะครับแต่ว่าก็
ครับ สิเก็บบรรยากาศด้านหลังเวทีให้เบิ่ง แม่น คอนเทนต์ด้านหลังเวทีให้เบิ่ง
แม่น
แต่ด้านหน้าเวที
ก็ให้เป็นของหน้าที่ของไลฟ์สด
หน้าที่ของไลฟ์สด แล้วก็
ช่องใหญ่เพิ่นก็สิตัดต่อลงเป็นคลิปเป็นคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง
เพื่อหยัง เพื่อแฟนคลับ FC แหละ
แม่นครับ
เพราะว่าที่บอสเพิ่นเฮ็ดแบบนี้คือว่าทีมงาน
ครับ
ในนามสกุลลำเพลิน Official รวมถึงยูทูบช่องต่างๆ
แม่น
นะครับ
ครับ
ที่เจาะเกาะติด
แม่น
ก็ได้มีข้อตกลงกันว่า
ครับ
สิบ่ถ่ายช่วงคอนเสิร์ตด้านหน้าเวทีครับ
ครับ
เพราะว่าให้เกียรติแฟนคลับ FC ที่ซื้อบัตรเข้ากลุ่ม
แม่น
นะครับ
เพิ่นให้การสนับสนุน
ครับ
ครับ แต่บรรยากาศหลังเวทีก็จังซี่ เฮาก็ยังเห็นกันอยู่
ก็ยังสิเก็บภาพให้เบิ่งคือเก่า
ครับผม
แต่มื้อนี้ครับ ทุกช่องต้องมารวมตัวกันอยู่นี่ครับ
เป็นหยังคือได้มา
เป็นหยังคือได้มาวะติ
ไวไฟทางพุ้นบ่มี
ไวไฟบ่มีครับ คลื่นบ่มีครับ ก็เลยมาอาศัยบ้านเขานี่ครับ เบิ่งครับ คนหาคลื่น เอาแปะฝาเฮือนพุ้นแหม พุ้น แปะฝาเฮือนเพื่อโหลดคลิปว่าซั่น เฮ้ย คลื่นมันอยู่ในฝาเฮือนเว้ย โอ้ ครับ เกือบ 100% แล้วตัวนั้น โอ้ คักของเขาอีหลีครับ พี่น้องเอ้ย คิดเบิ่งนี่ แต่ละคลิปนะครับ ที่เฮ็ดให้แฟนคลับ FC ได้เบิ่งได้ติดตามครับ แต่ละช่องก็สิประมาณนี้แหละครับ นั่งหาคลื่นสุมกันแหละครับ รวมถึงนี่นะครับ ช่องหลักช่องใหญ่อีกช่องหนึ่งนี่แหละครับ ใกล้แล้วยังไป
ตี โอ้ ตีแล้วก็เสย แซงทางโค้ง
15 โป้ไอ้นี่ 15 โป้ไอ้นี่
แซงวินาทีสุดท้ายนี่เมื่อกี้
น็อก ถึงเขาน็อกยกห้า ธรรมดาแหละเขาเมียหลาย มันเร็ว มวยมันเมียหลาย
เฮ็ดหยังก็เร็ว
เออ
เร็วทุกอย่าง
แม่น
กล้วยโจนเร็วอย่างนี้ล่ะ กล้วยโจน นี่แหละพี่น้อง คนกล้วยโจนครับ เร็วทุกอย่างครับ ฟ้าวแล้วเพิ่น เฮ้ย ของเขาก็เร็วคือกัน
สี่แล้วครับ สี่แล้ว
สี่ สี่
เอา ลุ้นแล้วไม่ใช่เหรอ
เอา สี่แล้ว เอา รอลุ้นครับพี่น้องครับ
ห้าแล้วครับ ห้าแล้วครับ
ห้าแล้วครับ อันนี้เท่าไหร่ ห้า เอา
หกแล้วครับ หกแล้วครับ
หก หกแล้ว
หกห้าแล้วครับ
อันนี้ยังห้าอยู่ อันนี้หกแล้ว
หก หกแล้วครับ
เอ้ย ลุ้นเว้ย เฮ้ย เฮ้ย หกเว้ย เจ็ดเว้ย เจ็ด
อ้าว เจ็ด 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 เจ็ดแล้วครับ เจ็ด เจ็ดแล้วครับ แปดแล้วครับ แปดแล้วครับ รู้ มันเป็นสูตร
โอ้ย แปดด้วย แปดด้วย
แปด แปดแล้วครับ แปดแล้ว เก้าแล้วครับ เก้าแล้วครับ โอ้ ลูกนี้นะครับ โอ้โห ว้าว
เก้าคือกันเว้ย เก้าคือกันเว้ย โอ้ย นี่เขามีสูตร เขาต้องดีด
โอ้ย บ่ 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 บ่หลุด แม่งหลุดแฮงซ่า 10 แล้วครับ 10 แล้วครับ เดี๋ยว 10 10 10 10 แล้วครับ 10 10 แล้วครับ โอ้โห
เอาแล้วเว้ย
เอา 11 แล้วครับ 11 11 ต่อ 10 โอ้โหครับ โอ้ 11 ต่อ 10 แล้ว 11 ต่อ 11 โอ้โห จี้เข้าไปติดๆ จี้เข้าไป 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 จับเข้าไป ตีไป ตีไป โอ้ 12 แล้วครับ 12 12 ต่อ 12 จี้เข้าไปติดๆ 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 12% 12% 13% แล้ว 13 ต่อ 13 จี้เข้าไปติดๆ จี้เข้าไปติดๆ โอ้โห จี้เข้าไป จี้เข้าไป
โอ้ย
แซงเข้าไป แซงเข้ามา
โอ้ สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย
10 หยังไหนนี่ 10 หยัง
ฮะ คลิปเดียวกัน
10 หยัง 10 หยัง
10 อันเดียวกัน
15 ดิ อันนี้ 14 เนี่ย 15 โปรแม็กซ์ก็ไว้กว่าน้อยหนึ่ง
เนี่ย 15 เขาเร็วเด้ 14
16 หรอก
เสี่ยนนท์บอกว่าอย่าไปซื้อ 16 หาเด้อ
เอา 19 เอา 19
เดี๋ยว ช่วงนี้อย่าซื้อ แต่เก็บเงินไว้ก่อน เก็บเงินไว้ก่อน เศรษฐกิจบ่ดี
เศรษฐกิจบ่ดี บรรยากาศนั่นหาบ่ดี นี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับ หลังเวทีครับ ม่วนกลบครับพี่น้องครับ ความม่วนมันอยู่หม่องนี้แหละ คนเฮ็ดยูทูบ แต่ละสถานที่แต่ละคืนลุ้นกันขนาดครับ
ตรงไหน
ม่วนตัว ม่วนไปหน้าตัว เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง ม่วนไปหน้าแบบนี้นะครับ ลุ้นแต่ละมื้อครับ แต่ละมื้อนี่ลุ้น โอ้ย ม่วนกลบครับ ครับ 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 เฮ้ย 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 แล้วล่ะ
รอตรวจสอบ
เออ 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 เออ
เสียบี้ในคลิปนี้ด้วยวะ
เออ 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 จะเป็นหาวเด้
เสียตอนเนี่ย 300 คลิปเนี่ย
เออ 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 เออ
รอตรวจสอบเลย
เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ติดตาม ดันให้ถึงแสนซับสไครบ์ และช่องเสี่ยบี้ครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ